สวัสดีครับพี่น้อง แฟนๆมารับครับ ช่องช่างเปิด Official ครับ มาฮอดจอดถึงครับ มาฮอดบ้านอีหลาแล้วครับพี่น้อง จอดซักผ้าฮอด โอ้ สุดยอดครับ สาธุ สาธุเลย มาถึงก็ปังเลย ครับพี่น้อง มาแล้วมึงมาฮอด เกือบบ่ฮอด เอ้า สุดปังเลย เกือบบ่ฮอด ง่วงนอน ปูหวัดดี เอ้า มึงคือเพิ่งมาฮอดบ่นี่
มาฮอดมื้อเช้านี่ครับ หว่าง 8 โมง 9 โมงครับ อะไรวะ คือตายืดแต่มื้อนี้
ทันได้อาบน้ำอยู่ ประจำการอยู่หั่นเลยบ่ไปไส ผ้ากะซักละ บิว ไม่ไปโรงเรียนล่ะ เอาวันนี้วันเสาร์เหรอ ซื้อเลขลาวบ่ถืกหามัน
โอ้ย ข้อยก็เชื่อเพิ่น ข้อยก็ตายนำเพิ่น
ข้อยว่าอยู่ได้ว่า 3 กับ 3 เป็น 6 มันสิเป็น 67 ข้อยว่า
ข้อยว่าสิซื้อ 19192 คือเก่าอยู่
มันออกหยังคือ 8
มันออก
8667
เก้า
อีหยัง
มี 12
เลขลาวแหม
เออ
บ่มีดอก 8667 สิมา 12 อีหยัง ลาว 8667 ไปละ สมองไปหมดละ 72 8667 9 มาแต่ไส 1 มาแต่ไส ฮะ
ถ้าออก 72 ผมก็ถืกตัว
72
มันได้ 7
เจ้าซื้อ
7
ในเว็บ เพิ่นซื้อในไส
ในนี่ล่ะ
ถ้าในเว็บมันออก 86 กับ 67 ถ้าในเว็บ ไปคุยกันใหม่ คุยกันเริ่มเข้ากันแล้ว ถ้าซื้อนำเจ้ามือมันออก มันจะถืก 72 น่ะ เออ ถ้าซื้อนำไอ้ตาลมันจั่งถืก 72 น่ะ ฮะ พ่อเอกไปไส
ไปหาบอกงานเขาก่อน
เออเออเออ เฮ้ย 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 เจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้ว โดะ ป๊าดบ่เว้านำกันเลยเนาะ บ่ถามกันเลยเนาะไม่ถามกันเลยนะ ก๊อฟนอนไส นอนไสมื้อแลงแถวนี้บ่ โอ้แจ๋ว เพราะอันนี้แล้ว ต่อไฟออกไปแจ๋วแล้วน่ะ สิอาบน้ำอยู่ คันหัว
พากันคอยตอดตอดตอดมารถติดแต่อยู่วันนอกว่างนอกตอนสระบุรี
โอ้ยรถติดเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องมาฮอดบ้านลูกสาวแล้วครับ คนหลายหลายเมื่อคืน
เห็นอยู่ครับ
โอ้ย
พากัน
เป็นตาบ่มีคนแหม
ผมมาแถวอันแถวรัตนบุรีแถวอันมองไปเล่นสุรินทร์มอง กับบุรีรัมย์หมองกันไปนี่มันบ่เป็นคนหมองฟังคนฟังล่ำไหมครับ คือหลายขนาดหลาย
เข้าไป บ้านคนคือบ่มีบ่แต่บ่มีคน เพราะว่าบ่เคยมีหมอลำมาจักเทื่อ
คือมือกันกับอันมือนั้นบ่ครับที่ว่าไปเล่นอยู่ในป่าแต่ว่าคนหลายน่ะแม่
โนนคูนบ่
บ่เขาไปอีกครับอันยังอันอยู่นั่นล่ะเลยโน่นพูนเขาไปน่ะ
อืมหลาย
ที่ว่าเล่นอยู่ในป่าเล่นอยู่โรงเรียนน่ะนะครับ
บ่อึดแต่หม้องนอน น้อยสิอาบน้ำอาบท่านะครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว <coughs> สิให้เบิ่งอันนี้ให้อยู่เดะนี่
ไปแล้วบ่ครับ
แม่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครับพี่น้องโอ้ สาธุสาธุ บ่
นานๆโอ้โหมันตกไป
อือฮึ
เอาไปใส่ละอันนี้ โลกที่ข้าไปใส่โลก
โอ้ยอลังการมากเลยเหลืองอร่ามมาก
ด่วนเมืองพันว่านเก่าคือไทยเรา
เออติดไว้
เนาะอัน นี่แต่โดนแล้วแต่ว่าป้ายโลกโลกนี่มันของเขา
ไปซักผ้ามา อยู่ฮอดวันที่1วันที่2ก็สิได้เดินทาง อยู่แต่กับบัก ขาว น้องขาวนี่ล่ะ อุ้ยคนแต่สิหลายรางวัลที่หนึ่งนี่เนาะ มื้อสันวันดีเลยวัน มื้อฤกษ์งามยามดีเลยเดะ มื้อดีที่สุดของปีเลย วันที่ดีที่สุดของปีเลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไปเบิ่งอยู่รถตู้พี่มา
ครับผม
โอ้ สอนนำกดมาติดๆเลยว่ะ ถนนแคบถนนแคบ มา
ขอหันกันเลยนะครับ
นี่เด้อนี่เด้อ นี่เอาเบิ่ง
ยังไงก็ ปลดล็อกกันเลยครับ
เบิ่งให้ดูสิ เก้าอี้ได้นี่
200กว่าข้าวเดียว
เออ นี่เก้าอี้ เก้าอี้นั่งเก้าอี้น้อยทั้งเทิง โอ้ยเปิดถ่ายบ่ได้ตัวนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่ลงนี่ก็ได้นี่ ลงนี่ จอดโฮมพุ่นน่ะ
มุมเดิมครับผม
พี่เพิ่นให้สิกลาง
เคยกลางปี
บ่เพิ่นให้บ่ให้ไปพุ่นเด้เพิ่นให้พี่
ให้เงินบ่ครับ
อันนั้นธงเพิ่น
บ่หันบ่ให้บ่
เพิ่นให้ลงพี่
เอาพี่น้อง
อะไรกับมุมนี่ละ
มารีวิวหม่องกลาง เป็นการ
บ่ทางนั้นเขาบ่
บ่ให้เลย อันนี้ได้มุมนี้ครับ
นี่แม่นเบิดล่ะนี่2-3ไร่นี่
แม่นครับลองทำให้แก้กะที
นี่ทางหลังนี่ก็แม่น
ข้างหลังก่อนก็ได้เพราะว่าพวกนี้มันสิเอารถจอด เพราะว่ารถมามันบ่มีหม่องจอดเดี๋ยวเอาจอดหันก่อนครับจอดให้นี่ก่อน
จอดรถก่อนเนาะ
แม่นแล้วถ้าผู้ใดสิกางเต็นท์เอาข้างหลังก่อนก็ได้
แม่นทางหลังหมดเลย
กางมาตั้งข้างหลังก่อนเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจนี่สถิต สิ่งสถิตอยู่นี่เลยการใช้ ผมม่วงนี่
ผมอยู่ อ๋อนี่30
ทำไมอ่านรูปมันไม่ได้
ไหนอยู่ที่พอ
รูปมันโพสต์ไม่ได้เลย อันเก่า
อ๋อมันบ่ทันได้อันนั้นครับรอมันก่อน
มันไม่ตัดยังไม่ตัดใช่ไหมอ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม